ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับในเมือง Zug จะพาไปดูว่าร้านนาฬิกานะครับที่อยู่ในตึกที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดนะครับแห่งหนึ่งในประเทศสวิสเลยนะครับก็ว่าได้ตึกเนี้ยมีอายุประมาณ ห้าร้อย ปีนะครับ ถ้าเป็นต้นกำเนิดจากเขาเนี่ยคือ original เขาเนี่ยเป็นสถานที่หรือว่าเป็นบ้านนะครับของ goldsmith หรือว่าช่างทองนะครับในสมัยก่อน ก็คือที่ Zug เนี่ยเขาไปเรียนการทำทองมาจากที่ออกสบวกนะครับออกสบวกที่บาวาเรียในเยอรมันเนี่ยที่เราเคยพาไปดู อี พี ที่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ อี พี ก่อนๆร้านเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยชื่อว่าลอรี่นะครับลอรี่ก็คือเป็นร้านนาฬิการ้านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าใหญ่ในเมือง Zug แต่ว่าเขาไม่ได้ขายแค่นาฬิกานะครับเขามีคอลเลกชันจิวเวลรี่นะครับหรือว่าเครื่องประดับที่ทำโดยช่างทองในเมือง Zug นะครับที่ได้ความรู้มาจากออกสบุกนะครับที่เป็นที่โด่งดังของทั่วโลกเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรขายบ้างนะครับเป็นนาฬิกาแบรนด์ luxury ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านบนจะมี museum นะครับแสดงพวกจิวเวลรี่ชิ้นแบบ rare มากนะครับหายากมากในโลกนี้มีไม่กี่ชิ้นในโลกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะว่าที่ลอรี่เนี่ยครับเขาจะมีทั้งหมดประมาณ สาม ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นบูติกรวบรวมพวกแบรนด์นาฬิกา luxury นะครับหรูๆในด้านหลังก็มีโอเมก้านะครับมี Piaget นะครับแล้วก็ชั้น สอง กับชั้น สามเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นคอลเลกชันส่วนตัวนะครับของตระกูลลอรี่ต้องบอกก่อนนะว่าชื่อลอรี่เนี่ยครับเป็นชื่อตระกูลนะครับตระกูลช่างทองที่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็ตึกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เป็นตึกของ Goldsmith หรือว่าช่างทองนะครับที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในในโลกหรือว่าในยุโรปเลย อี พี นี้นะครับเราไม่ได้พามาเดินดูคนเดียวนะครับมาทั้งทีก็ต้องมีผู้รู้นะครับพาเราเดินดูซึ่งก็คือคุณเจ้าของนะครับชื่อว่าคุณฟรานโกลอรี่นะครับนี่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวพาไปแนะนำให้รู้จักกัน
Welcome to the Lori House, the oldest goldsmith house in the world. I'm Franco Lori. Uh, I'm the second generation of the Lori family, and I'm the actual C E O of the company.
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณฟรานโกนะครับเป็น you the second generation of the Lori
Yes.
เป็นรุ่นที่สองนะครับของตระกูลลอรี่ตระกูลช่างทองที่โด่งดังนะครับในยุโรป Can you tell me a little bit more about the this building?
Yeah.
Yeah.
So it is the oldest goldsmith house in the world because we can prove that since, since sixteen hundred twenty,
Yeah.
there is always a goldsmith
Mm-hmm.
inside this house. What is important to know, my family and also myself, we are all goldsmiths. So with us, the story continues.
Mm-hmm.
And the oldest goldsmith house itself is special because of its history, but also because of the architecture that you can see, because it is built in the style of The Napoleon. The third thing, which is very special and which I totally recommend to have a look at, is our collection that we collect since fifty years, art historical pieces, pieces that you cannot find anywhere.
นอกจากจะขายของนะครับ ก็จะมีให้ความรู้ของคนที่อยากจะมาด้วย ไม่อยากซื้อของแต่ว่าอยากจะมาดูสิ่งของที่มีมูลค่าสูงนะครับ เขาก็เริ่มสะสมมาตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วละ ก็จะมีของที่มีไม่กี่ชิ้นบนโลกนะครับ เดี๋ยวให้คุณฟรานโก้ไปพาไปดูกันข้างบนนะครับ Shall we do the tour now?
We do the tour.
Yeah,
<laughs>
<laughs> let's go. เนี่ยขึ้นมาบันไดนะครับ ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ขึ้นมาก็จะเจอเนี่ยเป็นภาพไม่ใช่เป็นภาพวาดสิเป็นเป็นการเพ้นผนังนะครับ เลียนแบบวัสดุหินอ่อนจริงๆในสมัยก่อน อันนี้คุณฟรานโก้นะครับเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนรวยรวยจริงๆนะครับเขาเขาก็ซื้อหินอ่อนมาแปะตรงฝาผนังได้เนาะแต่ว่าเขาอยากจะทำอะไรที่มันเหนือกว่านั้นนะนั่นก็คือการจ้างจ้างศิลปินนะครับ มาวาดภาพเลียนแบบวัสดุหินอ่อนนะครับ เพราะว่ามันจะยากกว่า แล้วก็ใช้เงินเยอะกว่านะครับ เป็นการโชว์สถานะของตัวเองในสมัยก่อน เนียนเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเป็นหินอ่อน เป็นลายหินอ่อน ส่วนใหญ่ของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ใช้ในตึกนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์อียิปต์หน่อยนะ เพราะว่าคุณฟรังโก้เขาบอกว่าช่วงสมัยประมาณศตวรรษที่สิบ กลางๆกลางๆศตวรรษที่สิบแปดนะครับ ก็เป็นช่วงที่นโปเลียนเนี่ยมาคุมที่นี่อยู่มามาบุกที่นี่นะครับ ก็เลยได้อิทธิพลจากสถาปัตยกรรมที่นโปเลียนชอบ
Welcome to the first salon. Here we are on the first floor, and here we present our personal pieces, our personal Lori collection from art historical pieces, pieces that you have never seen before. Have a look.
ห้องนี้ก็เป็นห้องแรกที่คุณฟรานโก้เขามาพาเรามาดูนะครับ เข้ามาก็จะเจอเป็นพวกจิวเวลรี่นะครับ เครื่องประดับต่างๆ โซนนี้คือเขาเขาเปิดให้คนซื้อได้นะครับ แต่ว่าพวกที่อยู่ในตู้กระจกที่อยู่ตรงผนังตรงกำแพงตรงเนี้ยไม่ขายนะครับ เป็นคอลเลคชันส่วนตัวที่เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เก็บเอาไว้ดู
In our collection, you will find uh, different pieces of King and Queen of Europe, for example, from Queen Victoria, or also from Sisi, which are extremely popular and well known. There are a lot of fans of these pieces, and it is not wrong to say these are real rare pieces.
เริ่มที่ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้แรนะครับ หายาก มันก็เป็นตลับนะ เป็นสร้อยคอตลับของ Queen Victoria นะครับ ประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว ด้านในก็จะเป็นตลับรูปภาพนะครับ แล้วก็ทำมาจากทอง แล้วก็ถัดมาจะเป็นเครื่องประดับนะครับของราชวงศ์ฮับสเบิร์กนะครับ ราชวงศ์ฮับสเบิร์กอยากรู้ว่าคืออะไรก็เหมือนเดิมนะครับ เคยลงคลิปเอาไว้แล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในคลิปออสเตรีย หลายคนน่าจะคุ้นนะครับ นี่คุ้นหน้าคุ้นหน้าคนนี้นะครับ ซีซี่จักรพรรดินีของฟรานโจเซฟนะครับฮับสเบิร์กเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตลับใส่บุหรี่นะครับในสมัยก่อน แล้วก็เป็นเครื่องประดับประจำตัวของซีซี่นะครับ ที่นี่เขาก็มีเหมือนกันไป museum ยังไม่เห็นขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเข็มกลัดนะครับของ queen อิตาเลียนคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเอเลนาความสำคัญก็คือเอเลนาเนี่ยเป็น queen คนสุดท้ายนะครับของประเทศอิตาลี หนึ่งแปดเจ็ดสามถึงหนึ่งเก้าห้าสอง แล้วก็อันนี้ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับของตระกูลลอรี่นะ ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นมงกุฎที่จะใช้ในงานแต่งงานทุกครั้งนะครับของตระกูลลอรี่
So in our collection, you can see it starts from the very first, uh, jewelry which was made, uh, continuing to Roman times, and till today we show you the very special pieces we have. So there are many, many different pieces from all the very important goldsmiths in the history, and also pieces from Fabergé, Van Cleef and Arpels, Cartier, and other royal pieces. Have a look.
มาเริ่มที่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในในตึกนี้เลยนะครับ เป็นพวกเครื่องประดับจากช่วงยุคสมัยโรมันนะอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะครับว่าโรมันเนี่ยอย่างต่ำก็ หนึ่งพันห้าร้อย ปี สองพัน ปีประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูสมัยก่อนนะช่วงยุคโรมันเขาทำกันได้ขนาดนี้แล้วนะครับโอ้ไป museum มาหลายๆที่ในยุโรปก็ไม่เห็นอย่างนี้นะ มาเจอที่ซูกนี่นะครับที่ลอรี่สวยมากเนี่ย เป็นพันปี detail ได้ขนาดนี้เลยนะครับ คือต้องบอกก่อนนะว่า goldsmith คำว่า goldsmith ในสมัยก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องผลิตแค่เครื่องทองนะครับ แต่ว่าเขารวมไปถึงพวกเครื่องเงินด้วย เมื่อก่อนไม่มีช่างเงินกับช่างทองสองอย่างนี้นะครับ มีคำว่าช่างทองคำเดียว ผลิตหมดเลยทั้งเงินทั้งทอง สมัยก่อนนิยมใช้หินนะครับ ไม่ได้เพราะความสวยงาม แต่ว่าเป็นเพราะว่าความเชื่อนะครับ อย่างเช่นทับทิมนะครับ ก็กษัตริย์ในยุโรปก็นิยมใช้กัน เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้ามีเหตุอันตรายกำลังจะเข้ามาเนี่ย ทับทิมมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ สีเข้มขึ้น ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่ เป็นแหวนที่เอาไว้วางยานะครับในสมัยก่อน หลายคนสงสัยว่าวางยายังไง คือตรงหัวตรงตรง ข้างบนตรงนี้มันสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ใส่พวก ผงยาพิษนะ แล้วก็ถ้าจะวางยากันเนี่ยก็เปิดแล้วก็เทใส่แก้ว สมุดโน้ตนะครับที่เรื่องราวน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเอาไว้สำหรับผู้หญิงนะครับที่สมัยก่อนโสดอยู่ยังไม่แต่งงานนะครับ เอาไว้โน้ตว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเคยเต้นรำกับใครไปบ้าง นี่มาดูชิ้นนี้กันนะครับ ชิ้นนี้ชอบมาก ส่วนตัวชอบมาก ให้ทายกันเล่นให้เวลาประมาณสามวินะครับ ว่าเป็น ภาพวาดหรือว่าอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลานะครับ เป็นโมเสก อันนี้เป็นโมเสกนะครับ โมเสกนะครับก็คือการเอาหินหรือว่ากระเบื้องสีต่างๆนะครับ มาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอามาต่อต่อต่อกัน ให้มันเป็นรูปภาพที่ต้องการขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเรียกว่าไมโครโมเสกนะครับ เป็นเป็นโมเสกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้วัสดุที่มันเล็กมากๆนะครับ เล็กกว่าหิน หรือว่าจะเป็นหินนะครับ ที่เอามาทำให้มันเป็นแบบไซส์ขนาดเล็กมากนะครับ เรื่องราวของอันเนี้ย มัน เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วนะครับ ประมาณช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย คนเวลาเขาเดินทางไปที่โรมนะครับ คนที่เดินทางได้เนี่ยต้องรวยมากๆ ที่โรมเนี่ยเขาทำของชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมอบให้ ผู้เดินทางไปหาเขาเนี่ยเป็นของที่ระลึก เพราะว่าโมเสกเนี่ยมันสะท้อน ได้อย่างดีนะครับ ว่าที่กรุงโรมเนี่ยมีสถาปัตยกรรมเป็นยังไง หลายคนอาจจะเคยเห็นแบรนด์นี้นะครับ Van Cleef อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของที่ลอรี่นะครับที่ค่อนข้างจะ rare หายากเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับที่หายากมากๆในในตู้ใบนี้ ก็คือตัว หมาจิ้งจอกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็หมีด้านขวาอันนี้ นี่นะครับ หายากขนาดที่ว่าเจ้าของแบรนด์ Van Cleef นะครับ มาขอซื้อเขาต่อนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้ขายให้ ขนาดเจ้าของอยากจะมาขอซื้อเลยนะครับ หายากขนาดนี้ แล้วก็อันนี้นะครับตู้ถัดมา Fabergé นะครับ เป็นแบรนด์ของรัสเซียนะครับ ในสมัยก่อนที่ โด่งดังนะครับ เพราะว่าพระเจ้าซาร์ที่เคยเป็น ผู้ปกครองรัสเซียสมัยก่อนเนี่ยนิยมนะครับให้แบรนด์นี้ ผลิตของเหมือนกับเป็นของชำร่วยของที่ระลึกนะครับ แล้วก็ส่งไปตามราชวงศ์ต่างๆนะครับ เพื่อผูกสัมพันธสัมพันธไมตรี แล้วก็ตู้ถัดมาตู้นี้จะเป็นสไตล์อียิปต์หน่อยนะครับ แบรนด์นี้ก็สวยเหมือนกัน เป็นศิลปะที่มาจากช่วงยุคของนโปเลียนเหมือนกันนะครับ ประมาณศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ นี่ คือคำที่นโปเลียนนะครับ เขาชอบ อะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับอียิปต์อียิปต์หน่อย ก็จะเป็นการเอาหินนะครับ อันนี้ก็เป็นมรกตนะครับ หรือว่า emerald เอามาแกะ เอามาแกะสลักนะครับ ให้เป็นรูปหน้าของบุคคลสำคัญในอียิปต์ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าสมัยก่อนเนี่ย พวกหินสวยๆงามๆพวกนี้ครับ เขาไม่นิยมเอามาแกะสลักกันนะ เขานิยมให้มันเป็นหินแบบเพียวๆ แล้วก็เอามาขัดให้มันเป็นเงาๆใสๆนะครับ แต่ว่ายุคของนโปเลียนเนี่ย เป็นยุครุ่นบุกเบิกนะครับ ที่เอาหินเนี่ยมาแกะสลักให้เป็นรูปหน้าคน อย่างอันนี้ก็เป็นโอปอล หินโอปอลนะครับ สวยมาก อันนี้ก็ทีเด็ดนะครับ อาจจะเห็นว่าเป็นแหวนวงเดียวนะครับ อยู่ในตู้ แหวนดูธรรมดาธรรมดามากเลยนะ แต่ว่าดูข้างหลัง ข้างหลังรู้สึกจะมีหน้าคล้ายๆเป็นเจมส์บอนด์นะครับ ก็คือความสำคัญของแหวนอันเนี้ย แหวนวงนี้นะครับ เป็นแหวนแต่งงานวงเดียวนะครับ ในบรรดาเจมส์บอนด์ทุกๆภาคนะครับ คือเจมส์บอนด์ทุกๆภาคเนี่ยเขาไม่เคยมีแหวนแต่งงานปรากฏอยู่บนบนนิ้วมือของเจมส์บอนด์นะครับ แต่ว่าเนี่ยคือแหวนวงเดียวที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ On Her Majesty Service นะครับ ที่ไปถ่ายที่สวิสเนี่ยเหมือนกันบนยอดเขา schilthorn นะครับ ถ้าใครอยากดู schilthorn ก็เหมือนเดิมนะครับ ลงไว้ให้แล้วนะครับใน อี พี แรกๆที่ไปสวิสรอบก่อน ดู plain ๆนะ ดูแบบไม่ได้หรูหรา แต่ว่าเรื่องราว story เนี่ยแน่นๆ เมื่อกี้ออกจากห้องนี้มานะครับ ห้องที่เป็นพวกตู้โชว์ต่างๆนะครับ สมัยยุคโรมันนี่โรมันอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาตรงนี้โซนตรงกลางก็เป็นโซนที่เขาเรียกง่ายๆว่า resale นะครับ ก็คือด้วยความเป็น collector นะครับ เขาก็จะดูออกว่าของชิ้นไหนจิวเวลรี่ชิ้นไหนนะครับ คู่ควรที่ที่จะซื้อมาทำการลงทุนนะครับ แล้วก็ขายต่อนะเนี่ย คือมันจะเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาจะไล่ความเก่าของยุคสมัยนะครับ เริ่มต้นที่ตู้ตรงนี้ ตอนนี้คือต้นทางนะครับ แล้วก็เนี่ยตามทางไปหน้าตาของจิวเวลรี่นะครับ ดีไซน์เขาก็จะทันสมัยขึ้น ตู้นี้นะครับก็จะเน้นการใช้วัสดุนะครับที่เป็นหินนะครับ เป็นพวกมรกตนี่ตู้นี้ชิ้นเบิ่ม อันนี้เป็นอความารีนนะครับ หายากนะ ถ้าจะเป็นแบบเม็ดใสเคลียร์ขนาดนี้นะครับ So Mister Franco, which one from all of this is your favorite one, most favorite?
Yes, uh, actually it's a difficult question because we have a lot of rare pieces and special pieces, but there is one piece I like particularly because it shows very nicely how goldsmiths work and what they do. This is actually a brooch from nineteen thirty.
It is made in Italy, and it has a very special ability. When you wear it, you can wear it like this.
Yes.
It has a very special, special ability. It is mechanical. Now, why is it a special piece? You have to understand that this piece is only made out of wire. So if you imagine just wire on a stick, and that from this wire you produce something that is so complex like this, that is very far away. So it needs a lot of creativity. And this is actually what the goldsmith does. And this is why I like it, because people understand what we do. Now, what you see is the movement is very nicely done. Uh, the proportions are nice when it is open, but it's also nice when it is closed. And this is really difficult to do. It means that the piece itself has to be like a sculpture or something else, uh, perfect in how it is done. And that's why we like it so much.
ยืมหนังสือประจำตัวของคุณฟรังโกมานะครับ คือเนี่ยเดินในในช็อปเนี้ยในที่เนี้ยครับ ก็จะมีคุณฟรังโกเขาจะมีหนังสืออย่างเงี้ยเปิดให้ดูตลอดทางเลย ก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการประมูลนะครับต่างๆ ดังๆของโลกเนี่ย อันนี้ชื่อว่าซอสบี้ซอสบี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าการประมูลนะครับที่โด่งดังระดับโลก ธีมของการประมูลรอบนี้ก็คือเป็นเครื่องประดับของราชวงศ์บูร์บองนะครับ ในฝรั่งเศสในสมัยก่อนนะครับ พามาดูชิ้นหนึ่งนะครับในหนังสือนี่จะเปิดให้ดู ชิ้นนี้นะครับเป็นของราชวงศ์ฮับสเบิร์กนะครับ ซึ่งที่ลอรี่จัดมาแล้วนี่ให้เราดูของจริงเลย สวยกว่าในรูปเยอะนะครับเดี๋ยวพามาดูความเวอร์วังกันต่อหน้านี้นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นจิวเวลรี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆว่าเป็น locket หรือว่าเป็นจี้ที่เอาไว้ใส่สร้อยคอนะ วัสดุหลักของอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นไข่มุกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเพชรนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะดูว่าธรรมดานะ ชิ้นนี้อาจจะดูธรรมดา แต่เดี๋ยวจะให้ลองดูหน้าถัดไปนะครับ ว่าทำไมชิ้นนี้ถึงมาเข้างานประมูล นี่ คุ้นไหมคนนี้หน้าคุ้นๆไหมครับ คนนี้ลูกสาวของมาเรียเทเรซานะครับ ชื่อว่ามาเรียแอนโตเนต เจ้าของฉายาที่ว่าไม่มีขนมปังกินใช่ไหม ทำไมไม่กินเค้กล่ะนะครับ <laughs> ที่โดนที่โดนชาวบ้านนะครับ จับตัวมาจากในวังแล้วก็กิโยตินตัดหัวกลางเมืองนะครับ นี่มาเรียแองโตเนตใส่นะครับในภาพวาดของจริง แล้วเขาก็เอามาประมูลกันนะครับ สวยมาก ภาพวาด ภาพวาดก็สวย ของก็สวยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองมาตีราคากันเล่นๆคร่าวๆนะครับ ว่าเท่าไหร่ ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ไข่มุกเชฟแบบนี้ อายุประมาณนี้ ตีให้ สองหมื่น ฟรัง นะครับ เพชรอย่างนี้ ไม่ใสมาก มีความเหลืองเหลืองปนๆหน่อย ให้อีก สองหมื่น นะครับ รวมกันเป็น สี่หมื่น บวกให้อีก สองหมื่น ก็ได้ เป็น เป็น หกหมื่น เลย หกหมื่น ฟรังนะครับ เนี่ยมาดูราคา ราคาที่เขา estimate หรือว่าคาดเอาไว้นะครับ ในการ ในการจบรอบนี้นะ หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านเก้าแสน ฟรังนะครับ หรือประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ล้านบาทนะครับ แต่มันไม่จบ <laughs> มันไม่จบนะครับ รู้ไหมมันไปจบที่ราคาเท่าไหร่ สามสิบหก ล้านฟรังนะครับ สามสิบหก กว่าล้านฟรัง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ พันกว่าล้านไหม พันกว่าล้านเลยนะครับ ชิ้นนี้ นี่ เหมือนกับเป็นสมบัติแห่งชาติเลยนะ ถ้าซื้อไปอ่ะ เนี่ย เอาไปขิงได้หลายรุ่นเลยนะครับ ตัวเองมีจี้ของมารีแองโตเนตอยู่ในมือในการครอบครองเนี่ยอีกหนึ่งแหวนเพชรนะครับที่ผลิตขึ้นช่วงประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับ จากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถ้าเทียบกับที่ไทยนะครับ ช่วงร้อยปีที่แล้วก็เป็นช่วงที่ สมัยนั้นเนี่ยเรามีรัชกาลที่ห้าใช่ไหม รัชกาลที่ห้าสมัยก่อนนะครับ ก็นิยมประพาสยุโรปนะครับ แล้วก็มาซื้อเครื่องเพชรที่ทำจากประเทศฝรั่งเศสไปเนี่ยกลับไปที่ไทยนะครับ แล้วก็ให้เป็นของของชำร่วยหรือว่าของแจกให้กับคนสนิท แล้วหรือว่าเป็นของพระราชทานนะครับในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเพชรที่มาจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเพชรอันดับหนึ่งนะครับในในโลกเป็นงานที่สวยงามนะครับสำหรับวงนี้นะครับหกกะรัตให้ทายเล่นๆนะครับว่าราคาเท่าไหร่ หลายๆคนนะครับอาจจะอิงจากราคาไทยหกกะรัตก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ล้านใช่ไหมแต่ว่าที่นี่นะครับที่ลอรี่งานแหวนเพชรหกกะรัตนะครับ cutting สวยมากแล้วก็เป็นแพลตินัมนะครับจากฝรั่งเศสเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วขายแค่ หกหมื่นหกพัน ฟรังนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สอง ล้านกว่าเท่านั้นเองนะครับจะบอกว่าถูกมากก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาหกกะรัตในสมัยปัจจุบันนะครับที่สภาพดีมากๆขนาดนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าถูกเลยแล้วกันดีกว่าถูกมากเลยแล้วกันดีกว่านะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับคิดไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ มาต่อนะครับ ชั้นสุดท้ายชั้นสาม อันนี้จะเห็นว่าเป็นประดับด้วยดอกไม้เยอะแยะมากมาย สวยมากนะครับ น่ารัก เป็นสีแบบ อ่อนๆพาสเทลนะ ห้องนี้น่ารักมาก ห้องนี้เนี่ยฟังก์ชันหลักนะครับ เขาจะตกแต่งให้เหมือนแบบ เป็นอยู่ในงานแต่งนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามี ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเข้ามา ตัดสินใจอยากจะซื้อแหวนแต่งงานแหวนคู่นะครับ ก็มาที่นี่ นั่งโต๊ะนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ย มันเหมือนกับบิ้วนะครับ ให้เงินในกระเป๋าเนี่ยมันค่อยๆแบบสั่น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 นะ อยากจะออกมาจากกระเป๋าตังค์นะครับ เนี่ยมันเนี่ยมันได้มากนะครับ feel มันได้มาก เหมือนอยู่ในงานแต่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะมี display โชว์ แหวนคู่ นะครับ เยอะแยะเลย ด้านล่างก็มีเยอะ ด้านบนก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ ชื่อว่าเซนต์เจคอบนะครับ ก็เป็นงานศิลปะอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้คุ้มครอง tourist นะครับ หรือว่านักท่องเที่ยว แล้วก็อันนี้เป็นพระเยซูนะครับ หรือว่า Jesus Christ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้านะ ไม่ค่อยคุ้นตานะครับ เพราะว่าอิริยาบถ ในรูปแบบนี้ของพระเยซูไม่ได้ถูกตรึงกางเขนนะครับ เป็นเพราะว่าศิลปะแนวเนี้ยมาจากช่วง ช่วงนโปเลียนนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่า Empire โต๊ะนะครับ โต๊ะที่เขาใช้คุยกันเรื่องราคาขายแหวนเนี่ยแหละ สวยมากนะครับ แล้วก็มาถาม ปีนี้ไปถามคุณฟรังโก้มา สรุปว่าอันเนี้ย story ก็มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าโต๊ะอันเนี้ยเป็นโต๊ะที่มาจากช่วงยุคของนโปเลียนนะครับ มีความเป็นอียิปต์หน่อยๆนะครับ ดำดำทองทอง มีอยู่แค่สามตัวบนโลกใบนี้นะครับ ตัวแรกอยู่ที่นี่ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ปารีสนะครับ แล้วก็พระราชวังแวร์ซาย นะครับ ดูแบบสภาพสมบูรณ์มาก ไม่เก่าเลย เก่าในเชิงอายุนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยไม่เก่าเลย เทคนิคที่เขาใช้เนี่ยก็เป็น inlay นะครับ inlay ส่วนตัวเนี่ยชอบชอบมากๆ อะไรที่มันอินลง inlay เนี่ย ก็คือการที่เอาโต๊ะไม้อันนึงเนี่ยมาแซะให้เป็นร่อง นะครับ แล้วก็เอาวัสดุที่ต้องการที่จะ ให้สีมันตัดเนี่ย ตัดให้ขนาดพอดี แล้วก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับ วัสดุหลักที่ใช้ให้ทายอีกแล้วนะครับ ว่าคืออะไร หลายคนอาจจะทายว่าเป็นทอง เป็นแผ่นทองบางๆ หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะ ไม่มีใครทายถูกแน่นอน มันคือกระดองเต่า กระดองเต่านะครับ สมัยก่อนเขาใช้กระดองเต่าในการประดับเฟอร์นิเจอร์กัน แต่ว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี ไม่มีการใช้กระดองเต่ามาทำแล้วนะครับ เพราะว่าผิดกฎหมาย นะ แต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นเทรนด์นะครับ เป็น เป็นแฟชั่น เป็นสิ่งที่เขาทำกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัวอย่างของการ inlay เนี่ย มันเป็นยังไง มันจะมีส่วนที่เป็นแบบ เสียหายอยู่นะ ส่วนที่วัสดุด้านในมัน มันหลุดไปนะครับ จะได้เห็นว่าเนี่ย ขั้นแรกนะครับก็ กัดให้เป็นร่อง ร่องไม้อย่างเงี้ย อันนี้คือร่องนะครับ แล้วเราก็เอากระดองเต่าเนี่ย มาขึ้นรูปให้มันพอดีที่จะใส่ร่องอันนี้ไป นะครับ ซึ่งไอ้กระดองเต่าเนี่ยถ้าตัดพลาดนิดเดียวนะ ต้องทำใหม่หมดนะครับ ดูดิ เนี่ยทำไมเราถึงชอบอินเลย์นะครับ เพราะอย่างนี้แหละ สวยมาก